ทำไมทำแบบนี้ล่ะวิน
ถามไปก็เท่านั้น แจ้งตำรวจจับไปเลยสิเอก
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับผมขอร้องแล้วครับคุณนายคุณเอกครับอย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับ
งั้นก็บอกมาสิว่าทำไปทำไม
เออ ที่ผมทำไป ก็เพราะ
ฉันรู้ว่าพ่อนายป่วยแต่ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอฮะไอ้ขี้โกง ทำไมทำแบบนี้ทำไมทำแบบนี้ ทำไมทำแบบนี้เล่า
ขอโทษจริงๆนะครับที่ผมทำแบบนี้เนี่ย เอาเงินไปรักษาพ่อครับไม่งั้นพ่อผมก็คงจะตายอะครับ
นายรู้ไหมว่านายทำแบบนี้ฉันเสียเครดิตกับแฟนตัวเองเพราะฝากงานให้นายนายทำกับฉันแบบนี้ได้ไงฮะ
ขอโทษครับขอโทษจริงนะครับ
พอได้แล้วมิน
จะให้พอได้ไงคะเอก มินเป็นคนแนะนำชวินให้กับเอกแต่เขากลับมาทำแบบนี้
ไม่เป็นไรมีนผมไม่ถือสา
ไม่ถือสาไม่ได้นะเอก เอกจะปล่อยเจ้าคนนี้ไปเฉยๆแบบนี้ไม่ได้นะ
ฉันจะไม่เอาเรื่องนาย แต่ฉันคงให้นายทำงานที่โรงของฉันต่อไปไม่ได้
ลุกขึ้น ไปเฮ้ยเฮ้ย
มีนขอโทษนะคะเอก ที่มีนแนะนำชวินให้เอกมีนไม่คิดเลยค่ะว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้
ไม่เป็นไรนะมีนไม่ต้องคิดมาก
แต่มีนรู้สึกไม่ดีนี่คะ เอาจริงๆก่อนหน้านี้ชวินไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะ ยิ่งพอมีนรู้ว่าพ่อเขาป่วยมีนก็ยิ่งสงสารแล้วพอมีนเห็นว่าเอกอยากได้ผู้ช่วยมีนก็รีบฝากงานให้ไม่คิดเลยอะค่ะว่าเขาจะมาโกงกันแบบนี้
ไม่เป็นไร มีนไม่รู้ไม่ผิดหรอก
หนูออนย่าว่าต่อไปนี้นะย่าจะต้องทำกับข้าวมีเมนูปลาให้ตาเอกได้กินเยอะๆเนาะ ตีสองหน้าเก่งนักนะ นี่เอกย่าไม่เข้าใจเลยทำไมนะฮะ เอกถึงดูไม่ออกสักทีก็ไม่รู้ เอกนะเอกทำไมถึงได้ปล่อยเจ้าชวินไปได้ง่ายๆเรานี่เป็นคนใจอ่อนแบบเนี้ย
ช่างเขาเถอะครับคุณย่า ยังไงเขาก็ออกไปแล้ว
ออนขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ แล้วทีนี้จะทำยังไงต่อ งานก็ไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วใครจะมาช่วย ฮะ หรือว่าเอกนี่จะให้หนูออนเข้ามา
งั้นผมขอยืมตัวเม้งไปก่อนแล้วกันนะครับจนกว่าผมจะหาผู้ช่วยคนใหม่ที่ไว้ใจได้
ตามใจ งั้นบอกเม้งมันเองก็แล้วกัน
ผมขอตัวก่อนนะครับ
เออเอกเอกเอก อย่าลืมนะ ต้องขอบคุณหนูออนเขาด้วยนะ ที่เขาช่วยจับคนโกงให้นะ
โอเค เราไม่รบกวนเวลาของปลัดอำเภอหนุ่มหล่อแล้ว ไว้คุยกันนะชิน บ๊ายบาย คุณ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง
ถ้าผมมาให้ซุ้มให้เสียงผมจะรู้ได้ไงว่าคุณคุยอยู่กับใคร
คุณมีอะไรกับฉันเหรอ
คือผมอยากจะมา ขอบคุณ
ฮะ คุณพูดว่าอะไรนะ ฉันไม่ค่อยได้ยินอะ
คือผมบอกว่า ผมอยากจะ ขอบคุณ ที่คุณช่วยจับคนโกงให้ผมอะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องซาบซึ้งมากนักหรอก ที่ฉันทำไป ฉันก็ไม่ได้หวังคำขอบคุณอะไรจากคุณนักหรอกนะ แต่ฉันไม่อยากให้ใครต้องมาเจอในแบบที่ฉันเจอ ตอนที่เอาข้าวโพดไปขายที่โรงคุณ แล้วโดนกดราคา ก็เท่านั้นเอง ชาวสวนชาวไร่ กว่าที่จะปลูกอะไรขึ้นมาสักอย่าง มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ทั้งต้องดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ย เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าจะต้องมาถูกกดราคาอีก เขาจะเอากำลังใจจากไหนไปทำต่อ
ใช่ ผมก็คิดแบบนั้นแหละ ผมถึงต้องการให้โรงของผมให้ราคาดีที่สุดในพื้นที่ ถ้าได้ช่วยเหลือชาวสวนชาวไร่ ให้เขามั่นใจว่าเขาขายผลผลิตได้ แล้วก็ได้ราคาที่ยุติธรรมที่สุด
เรื่องที่ฉันหาว่าคุณกดราคา ฉันขอโทษนะ ตอนนั้นฉันมีปัญหาหลายอย่างจริงๆ เลยผูกใจเจ็บพลอยทำให้ลงคุณเสียหาย
ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะคุณ ตอนนี้คุณก็สำนึกผิดแล้ว อีกอย่าง คุณยังช่วยจับคนที่โกงให้ผมด้วย
รออีกนิดนะเฮีย เดี๋ยวก็ได้กลับมาเกิดแล้ว
ไม่ต้องคนในใจ ไม่ใช่ยังเคยฝัน เป็นเพียงคนที่ฉันต้องมาชิดไกล อยู่กันไปวันหนึ่งก็รักกัน
เอาไปซะ แล้วก็ปิดปากให้มิด อย่าทำอะไรให้โดนจับได้ซ้ำสองล่ะ
ขอบคุณมากครับคุณมีน แล้วก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ผมไม่คิดว่านางนั่นจะเข้ามายุ่งจนทำให้โดนจับได้แบบนี้
อืม ไว้เดี๋ยวพ่อกลับมาแล้วฉันจะให้พ่อหางานใหม่ให้ ระหว่างนี้ก็ทำตัวสงบเสงี่ยมหน่อยแล้วกัน
ได้ครับคุณมีน
แบบนี้นางอ่อนมันก็ได้หน้านะสิ เซ็งเว้ย
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ